สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ ที่ผ่านมาฮะเวลาที่เรารีวิววิธีการใช้ Facebook แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เรามักจะบอกวิธีการซ่อนเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะไม่ให้ใครค้นหาเราเจอด้วยเบอร์โทรศัพท์ ไม่ให้ใครทำอะไรเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ได้ หรือค้นหาเบอร์โทรศัพท์จาก Facebook ของเราครับ แต่วันนี้ฮะเท็ดดี้อยากย้อนกลับนิดนึงครับทำยังไงดี ให้คนค้นหาเฟซเราเจอด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีครับอันน่ะเราเริ่มงงใช่ไหมฮะเช่นเบอร์โทรศัพท์เรามีแบบนี้นะ แต่เราอยากให้คนค้นหาเฟซของเราเจอด้วยโทรศัพท์ เพราะบางทีเขาไม่รู้จักชื่อของเรารู้จักแต่เบอร์โทร และทำให้เขาค้นหาเราเจอได้ครับ วิธีนี้มีประโยชน์กับใครฮะมีประโยชน์กับพวกพ่อค้าออนไลน์ฮะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ กับกลุ่มคนที่มีความจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนขึ้นมาในโลกออนไลน์ หรือมีความจำเป็นหลาย ๆ อย่างครับ หรือมีเพื่อนมีฝูงมีธุรกิจมีกิจการอะไรที่ใช้เบอร์โทร แต่ว่าคนที่เขาต้องการติดต่อเขาอยากเห็นหน้าเฟซของเราด้วยครับอ้าวมันก็มีประโยชน์ของมันนะอ้าวต่อไปฮะมาเปิด Facebook Application ของคุณผู้ชมขึ้นมาเลยครับ เมื่อเปิด Facebook ขึ้นมาฮะคุณผู้ชมมาคลิกที่ขีดสามขีดที่อยู่มุมขวาด้านบนตรงนี้ครับพอแตะเข้าไปที่มุมขวาข้างบนนะฮะคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะฮะมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวที่อยู่ด้านล่าง ใครทำตามไม่ทันดูสักรอบหนึ่งก่อนแล้วมาดูทำตามช้าๆอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นฮะมาแตะที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ครับผมง่ายที่สุดละการตั้งค่าครับ จากนั้นฮะมาเลือกที่คำว่าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ครับ ตัวแรกเลยฮะแตะเข้าไปโชว์เข้าไปนะครับผม จากนั้นฮะมาเลือกที่คำว่าข้อมูลติดต่อตรงนี้ครับ จัดการหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณครับ แตะเข้าไปโชว์ฮะคุณผู้ชมฮะเราจะเจอกับเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราลงทะเบียนกับ Facebook ไว้ตรงนี้ ในกรณีที่เราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะคุณผู้ชมมาแตะเข้าไปตรงนี้ฮะจากนั้นครับผม มาเลือกฮะมันจะมีเบอร์โทรศัพท์ของเราอยู่ตรงนี้เนาะแล้วทีนี้เราเลือกตรงนี้เลยครับ เฉพาะฉันที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะเลือกให้เป็นเฉพาะฉันหรือเลือกให้เป็นสาธารณะตรงนี้เลยก็ได้ครับผมคุณผู้ชมฮะแตะเข้าไปที่คำว่าสาธารณะตรงนี้แค่นั้นแหละครับผมหลังจากนี้ฮะใครที่อยู่ในเฟซของเราเป็นเพื่อนของเราในเฟซก็สามารถที่จะดูเบอร์โทรศัพท์ของเราได้ฮะหรือค้นหาของค้นหาเฟซของเราเจอผ่านกับโทรศัพท์ผ่านกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ครับ แล้วมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละฮะหลายๆคนรู้เบอร์โทรศัพท์ของเราและอยากค้นหาเฟซของเราเจอครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตรงนี้เท็ดดี้มองว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ แต่หากใครที่ต้องการรักษาความเป็นส่วนตัวมากๆอย่างเท็ดดี้นะครับผมก็จะเลือกเฉพาะฉันตรงนี้แค่นั้นครับผม ไม่ต้องการให้ใครค้นหาเฟซของผมเจอด้วยเบอร์โทรศัพท์ฮะก็เลือกตรงนี้ หรือเราจะมีทางเลือกตรงอื่นก็ได้ว่าให้เฉพาะเพื่อนเราเท่านั้นที่มองเห็นหรือเพื่อนยกเว้นคนรู้จักอะไรแบบนี้ฮะก็สามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้ตามสะดวกครับ วิธีนี้เหมาะมากครับหลายๆ คนยังไม่รู้เพราะว่าบางทีระบบอัตโนมัติขึ้นมาล็อกของเราไว้เรียบร้อยครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการตั้งค่าต่างๆ ที่คุณผู้ชมควรทราบไว้ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ